สวัสดีครับ พบกับ kakasoccer รีวิวนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวรองเท้าที่เป็นกระแส ในช่วงเปิดฤดูกาล 2015 มานะครับ นั่นก็คือตัวรองเท้าที่มาจากเป็นแบรนด์ดังจากอเมริกานะครับ แล้วก็สร้างกระแสเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งรองเท้าลำลองเนี่ยมาค่อนข้างนานเลยทีเดียว นั่นก็คือรองเท้ารุ่น New Balance นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Visaro Pro นะครับ งานของ New Balance ตัวนี้เป็นงาน Top Mirror นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่างานตัวนี้ที่โรงงานทำออกมานั้นสวยงาม แล้วก็มีคุณสมบัติ ตรงไหนเป็นจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับ กับ kakasoccer รีวิวคลิปนี้เลยครับผม เนื่องจากรองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ออกมาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เพิ่งทำการตลาดไปทั่วโลกเลยนะครับ ทาง New Balance เองก็บอกว่าจะเริ่มต้น นะครับ เปิดตลาดรองเท้าฟุตบอลอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเลยจะขออธิบายถึงคุณสมบัติต่างๆของรุ่น New Balance Visaro ตัวนี้ก่อนนะครับ รองเท้าตัวนี้นะครับอยู่ในประเภทรองเท้าที่ เรียกว่าสาย control นะครับ ก็จะ playmaker ใส่กองกลางใส่หรือว่าผู้เล่นที่ ควบคุมเกมบริเวณกลางสนามเนี่ยเป็นคนสวมใส่ เพราะว่ารองเท้าตัวนี้เองทาง New Balance ได้ออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายๆกับ ตัวรองเท้าเนี่ยสามารถ control นะครับลูกฟุตบอลได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จุดที่ทาง New Balance ออกแบบมาให้สำหรับนักเตะประเภทกองกลางหรือว่า นักเตะ control บอลเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่น ผมขอเริ่มต้นที่ upper นะครับ บริเวณครึ่งหน้าแบบนี้นะครับ หลายๆคนอาจมองว่าลักษณะของ upper แบบนี้คล้ายๆกับตัว Hypervenom Phantom ของ Nike นะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยใช่เลยนะครับ ก็ลักษณะคล้ายกัน แต่ว่า ทาง New Balance เนี่ยไม่ได้ใช้หนังตัวนี้มาเลียนแบบของตัวประเภท Nike Hypervenom แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าทาง New Balance เองเนี่ย มีการใช้หนังประเภทนี้ มาก่อนหน้าที่ Nike จะเอามาผลิตตัว Hypervenom นะครับ แต่ว่าทาง New Balance เนี่ยเขาไปใช้อยู่ใน รองเท้าวิ่ง เราก็ เลยเห็นรองเท้าที่เป็น Hypervenom หนังประเภทนี้ออกมาก่อนนะครับ หนังตัวนี้ทาง New Balance จะให้ชื่อว่าเป็น Pro Form Last นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเป็นไนลอนสังเคราะห์เป็นรูปตะข่ายนะครับ 2 ชั้น ด้านในจะเป็นนวมนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีการวาง พื้นผิวให้มีลักษณะเป็นรูปแปดเหลี่ยมลงผึ้งนะครับ ทั้ง2ด้านนะครับ แล้วก็มีจุดที่เป็นจุด control บอลนะครับ อยู่ ด้านนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะช่วยในการปั่นโค้งปั่น side นะครับ ลักษณะ ผิวแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะเหมือนกับตัว Hyper Venom แต่ว่าเมื่อสวมใส่นะครับ feeling แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าทาง New Balance เนี่ย ให้การผลิต upper บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะหนานุ่มกว่า แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ว่าตัว Hyper Venom เนี่ยมันเป็นรองเท้าสาย speed ตัววัสดุอาจจะดูคล้ายคลึงกันจริงนะครับ แต่ว่าตัว Hyper Venom รุ่นแรกนะครับ มันจะให้ความสัมผัสที่นุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นเท่าตัวกับ New Balance Visaro ตัวนี้ไม่ได้เลย ทีนี้พอเรามาดู บริเวณด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นบอกไว้นะครับ Visaro แล้วก็ ด้านหลังก็เป็นสัญลักษณ์ของ New Balance ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็มีคำว่า New Balance จริงๆตัวนี้มันจะมีเกราะป้องกันส้นเท้าอยู่ด้านในนะครับ ก็คล้ายๆกับรองเท้า สาย speed ออกสาย speed โดยทั่วไปนะครับ ที่จะมีเกราะป้องกันส้นเท้าอยู่แบบนี้ ทีนี้จุดต่อไปที่ผมจะพาไปดูนะครับ นั่นก็คือตัวบริเวณพื้นรองเท้าของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ การวางปุ่มก็จะเห็นว่าลักษณะเนี่ยจะแตกต่างกับตัว Hyper Venom นะครับ โดยที่ทาง New Balance ออกแบบมา ให้ตัว Visaro เนี่ยมีการวางปุ่มมา 2 ชนิดนะครับ นั่นก็คือลักษณะปุ่มที่เป็นปุ่มสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นอยู่ในโซนที่เป็นพื้นขาวๆนะครับ ปุ่มสามเหลี่ยม แล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนั่นก็คือจุดที่เป็นโซนสีแดงสีส้มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม เรียกว่าปุ่มแปดเหลี่ยมเลยดีกว่านะครับ ไม่ค่อยกลมมาก แต่ว่าจะเป็นแปดเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้นี่นะครับ ทาง New Balance บอกว่าจะเป็นชุดพื้น ชุดปุ่มที่ช่วยในการสปรินต์แล้วก็กลับตัว นะฮะ เวลา นักเตะประเภท กองกลางตัวรับหรือว่ากองหลังเนี่ยใส่รองเท้ารุ่นนี้จะสามารถช่วยในการกลับตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าลักษณะปุ่มจะเป็นปุ่มกลม จะไม่เกิดแรงต้านเหมือนรองเท้าปุ่มที่เป็นปุ่มสามเหลี่ยมหรือว่าปุ่มใบมีดนะครับ เวลากลับตัวแล้วก็เขาวางจุดมาในจุดที่บริเวณเท้าเราเนี่ยจะลงสัมผัสพื้นพอดีนะครับ เวลากลับตัวปุ๊บแล้วก็หมุนตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับเขาก็เลยวางปุ่มแบบนี้มาอยู่ในลักษณะแล้วก็โซนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้นักเตะนั้นเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากที่สุดนะครับ แล้วก็บริเวณกลางเท้าบริเวณรอยนูนตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ช่วยในการสปรินต์นะครับ ตัวแกนตรงนี้นะครับ จะเห็น เป็นรอยนูนขึ้นมา มันจะยาวไปถึง ตรงบริเวณปุ่มด้านส้นนะครับ 4 ปุ่มตรงนี้ จะช่วยในการสปรินต์ของ ผู้เล่นเวลากลับตัวแล้วก็เวลาไล่บอลนั่นเองนะครับ จุดต่อไปเลยที่ผมจะพาไปดูนะครับที่เป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวเพราะว่าในรองเท้าที่เป็นรองเท้าก๊อปปี้หลายๆรุ่นนะครับไม่ได้ทำออกมานั่นก็คือการทำพื้นรองที่มีคุณภาพสูง แต่ว่าตัวนี้ครับทาง New Balance เนี่ย ทำพื้นรองออกมาแบบนี้เลยครับ แบบเดียวกับของแท้เลยนะครับ ซึ่งตัวพื้นรองเนี่ยจะเป็น โฟมอย่างดีนะครับแล้วก็จะมีการวาง ลาย texture นะครับที่ช่วยรองรับแรงกระแทกเนี่ย เป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับคล้ายรวงผึ้งเช่นกันนะครับก็วางทั่วพื้นรองเท้าแบบนี้เลยครับทำให้ พื้นรองรุ่นนี้เนี่ย ไม่ มันบางครับแต่ว่าก็จะมี บริเวณที่เป็นรวงผึ้งเนี่ยช่วยรองรับแรงกระแทกทำให้เวลาเราสวมใส่เนี่ย ค่อนข้างที่จะนุ่มเท้าดีทีเดียวเลยครับ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่งานของทางโรงงานทำออกมาได้แทบจะ 100% เลยนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับรองเท้า New Balance Visaro Pro ตัวนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองซื้อไปสวมใส่อาจจะของแท้เนี่ยอาจจะหาซื้อได้ยากในเมืองไทยนะครับก็ลองหาซื้อผลิตภัณฑ์งาน Top Miller ของ kakasoccer ไปทดลองใส่กันดูก่อนนะครับว่าชอบมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หาซื้อของแท้สนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทาง kakasoccer เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับใครที่สั่งซื้อรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะแถมชุดแข่ง New Balance ของทีม Liverpool ไปด้วยยังไงก็ติดตามข่าวสารนะครับในช่องทาง Facebook Line หรือว่ากด Subscribe ที่ YouTube เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆได้เลยนะครับวันนี้ผมขอลาการรีวิวรองเท้า New Balance ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันอื่นอาจจะมีรุ่นอื่นมาให้ดูกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ